สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ อันนี้ก็คือน้องจามจะส่งมอบ XLS ค่ะ คันสีดำนะคะ คันนี้ค่ะ ของคุณพี่วีรพันธ์นะคะนี่ คันนี้นะคะเป็น XLS สีดำนะคะ เดี๋ยวน้องจามจะพาไปดูนะคะ ว่าแต่งอะไรกันบ้างมาดูกันเลย อันนี้ก็แขนสั้นไป กล้องหลังนะ โอเคค่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเจ้า XLS ค่ะ สีดำ อันนี้ราคาอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะคะ นี่คันนี้ก็ลูกค้าซื้อสดไปเลยจ้า ซื้อสดน้องจามก็แถมชุดแต่งนะคะ นี่ชุดแต่งก็จะมีกระจังหน้าค่ะ ครอบไฟหน้านี่นะ ก็คือ แต่ลูกค้าเป็นแบบผู้ใหญ่นิดนึง เอารถไปใช้งานไม่ต้องแต่งให้พี่เยอะ อันนี้ก็จะมีส่วนลดเงินสดไปเลยจ้า นี่นะคะ อันนี้ก็ข้างล่างก็ค่อนข้างเป็นแบบเดิมๆเลยนะคะ ถ้าเดิมๆก็จะเป็นแบบ นี่นะคะ คิ้วล้อก็จะเป็นแบบขนาดสามนิ้วนะคะ จะเป็นแบบนี้ ถ้าลูกค้าท่านไหนไม่อยากได้แบบคิ้วล้อหกนิ้วก็ก็ติดสามนิ้ว อันนี้ของเดิมๆไปได้เลยนะคะ นี่อันนี้ค่ะสวยไหมคะ อันนี้ก็เป็น อันนี้ติดฟิล์มสั่งติดฟิล์มบานหน้าสี่สิบรอบคันหกสิบนะคะ นี่ก็สว่างอยู่นะ ก็ไม่ร้อนนะคะ ฟิล์มเราติดของ เอ่อเซรามิกาเซียนะคะ รับประกันเจ็ดปีนะคะ ถ้าเกิดเจอว่าเป็นฟองอากาศเป็น air bubble อะไรอย่างเงี้ยก็เคลมได้เลยนะคะ ไม่ต้องห่วง อันนี้นะคะก็เบ้ากันรอยนะคะอ่าอันนี้ก็จะมีสติกเกอร์เรนเจอร์นะคะ อันนี้ก็จะมีคิ้วกันสาดนะคะ นี่ อ่าลูกค้าบอกว่าติด roll bar พี่หน่อย พี่อยากได้มันเท่ดี อันนี้นะคะ น้องจามก็จัดเป็นของ Outlander ไปเลยนะคะ นี่ แล้วก็มี ฝาถังน้ำมันนะคะ นี่ ก็เปิดง่ายมาก อันนี้นะคะ ก็เติมดีเซลนะคะ ดีเซล บี เจ็ด อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เติมได้หมดเลย หรือเติมไม่ได้ <laughs> ก็เป็นตระกูลดีเซลอะค่ะ ก็เติมได้นะคะ นี่ค่ะ ด้านหลังนะคะ น้องจามก็ใส่ที่ครอบไฟไปเลยจ้า นี่ รับคมเข้ากับไฟท้ายสวยมาก ทำให้รถดูดุขึ้นค่ะ และด้านท้ายน้องจามก็ติดข้อฝากระโปรงนะคะ นี่ แล้วกล้องถอยหลังก็อยู่ตรงนี้นะคะ นี่ไม่บังองศากล้องนะคะ ก็ยังเห็นชัดเจนนะคะ นี่ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่เลย สวยมากสีดำ อันนี้พี่เขาเป็นแบบผู้ใหญ่แล้วเนาะเขาก็บอกเอาพี่เอาไปใช้งานน้องจามแต่งธรรมดาก็พอ น้องจามก็จัดให้ไปเลยจ้า นี่จ้าน้องจามก็เย็บเบาะหนังให้ด้วยนะ เบาะหนังทั้งคู่หน้าแล้วก็คู่หลังเลยนะคะ ทั้งผู้โดยสารด้านหลังนะคะ นี่ นี่นะคะ อ่า ด้านข้างประตูนะคะ ก็ก็จะเย็บเบาะหนังให้ด้วย ก็เลือกได้ได้นะคะ เดินได้แดง เอาได้ดำ ได้ขาว ได้ชมพูก็เลือกได้หมดเลย พรมนะคะ เป็นพรมหกดีนะคะ นี่ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือแบบภายในนะคะ อ่า ที่สำคัญที่สำคัญนี่ค่ะ คุณพี่วีรพันธ์บอกเอาทำที่วางแก้วไว้พี่หน่อย อันนี้น้องจามก็จัดให้ค่ะ เสริมที่วางแก้วไปเลยสองคู่นะคะ เอ้ย คู่เดียว สองข้าง ขวาซ้ายนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดลูกค้าท่านไหนนะคะ ไม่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 ถนัดตรงนี้นะคะ เราก็สามารถวางตรงนี้ได้นะคะ ก็วางได้เช่นกัน โอเค ก็ไม่มีอะไรแล้วค่ะ ภายในนะคะ นี่ ภายในจอก็ยังมีฟิล์มกันหน้าจออยู่เลยนะ ยังไม่ได้แกะเลยนะ นี่ค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ภายใน ไหนจามเปิดคู่หลังให้ดูนะคะ นี่ค่ะ คู่หลังคู่หลังก็เย็บแล้วเรียบร้อย นี่ก็เป็นด้ายแดงเหมือนกันนะคะ นุ่มมากโอ้โหมันน่านอนมากเลยตรงนี้ โอเค เดี๋ยวจามขอเตรียมตัวไปเตรียมเอกสารส่งมอบให้ลูกค้าเซ็นก่อนนะคะ เอกสารจะเยอะนิดนึงเพราะลูกค้า ซื้อสดนะคันนี้ ได้ทั้งชุดแต่งได้ทั้งส่วนลดไปเลยค่ะคันนี้ ได้แบบจุกๆ จามจัดให้แบบเต็มที่ค่ะ ไม่มีกักแน่นอน โอเคค่ะ น้องจามฝากเพจฝากช่อง YouTube ด้วยนะคะ ช่องเพจก็คือฟอร์ดจามตามสไตล์นะคะ ช่อง YouTube ก็คือจามตามสไตล์นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดถูกใจนะคะ ถ้าเกิดไม่ถูกใจก็หลับหูหลับตาแชร์ให้หน่อยนะ แล้วก็ถ้าเกิดเร่งด่วนนะคะ ก็โทรเข้ามาหาน้องจามได้เลยนะคะ ศูนย์หกห้าห้าแปดศูนย์สี่สี่สองสอง อ่า เปิดกล้องหน้านิดนึงนะคะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย